โอ้ยปลั๊กไฟอยู่ไสน้อหายากซุมื้อซุเว็นแท้น้อ โอ้ อิหยังน้อ โอ้ เปิดไฟแต่ละมื้อนี่เนาะของนี่พังเบิดบ่มีหยังย่างเข้ามาแต่ละมื้อเนี่ยส่วนสิหาปลั๊กไฟได้นี่ ฮัลโหลเชอรี่ ที่ว่าเปิดไฟในโทรศัพท์อ่ะมันเป็นแนวใด โอ้มันเป็นบริษัทติบอกให้เขามาติดตั้งให้แหน่ โอ้บ่โดนติ มาไว้พร้อมติดตั้งไว้พร้อม โอเคโอเคบอกบริษัทเขามาติดตั้งให้แหน่เด้อโอเคโอเค
สวัสดีค่ะ มาจากบริษัท Open Light จะมาติดตั้งอุปกรณ์ให้ค่ะ
อ๋อค่ะโอเคค่ะเชิญเลยค่ะเชิญข้างในเลยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอ้เสร็จแล้วติมาไวแท้แล้วมันใช้งานจั่งใด
แค่โหลดแอป Open Light และเชื่อมต่ออุปกรณ์ก็สามารถใช้งานได้เลยค่ะ
โอ้ มันใช้งานได้ดีอีหลีตั่วนี่แหมเปิดปิดไฟในอุปกรณ์โทรศัพท์นี่แหม